สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอา FC ที่รักทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านน้อยยายลินอินดี้ คือเก่าคือเดิมเด้อค่ะเด้อค่ะ มื้อนี้ยายลินก็มีข่าวดีมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง ปราศจาก FC ทุกๆท่านแล้วยายลินก็คือสิบ่มีโอกาสได้เฮ็ดตรงนี้เยอะแยะมากมายเนาะค่ะเนาะค่ะ เป็นเรื่องอีหยังวะติเดี๋ยวยายลินสิมาเว้าแจ้งแถลงไขให้พี่ให้น้อง FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังเด้อค่ะเด้อ ฟังไปนำกัน ฟังไปจนจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดกินข้าวอันเซาเมื่อยอันอยู่กะนั่งพักผ่อนหย่อนใจใจเย็นๆแล้วฟังข่าวคราวสิ่งดีๆ ไปนำกันเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ยายลินกะ อิ่มเอิบหัวใจ ข่าวดีๆ มาเว้าให้พี่ให้น้องฟังอีกคือเก่าค่ะบ่ว่าสิเป็นเรื่องดีก็เว้าสู่กันฟัง <laughs> เรื่องบ่ดีก็เอามาเว้าโสเหล่กัน เว้าพื้นคนก็ปานนั้นพี่น้อง <laughs> ขออนุญาตบาดคำพี่น้องจ๋ามันเป็นเรื่องธรรมชาติเว้าให้มันตลกโปกฮาไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เงิน YouTube ก้อนนี่ยายลิน ได้มานี่ เอาไปเฮ็ดอีหยังเนี่ยพี่น้องค่ะถ้าบ่แม่น FC นี่ยายลินก็สิบ่ได้มีโอกาสเฮ็ดหม่องนี้เนาะค่ะเนาะบ่ว่าสิเฮ็ดอีหยังมันก็มีที่มาที่ไปเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ยายลินเอาข่าวดีมาบอก ในการ เฮ็ดบุญเข้าพรรษาเนาะค่ะเนาะซึ่ง รายได้จาก YouTube ที่ยายลินได้มานี่เงินก้อนนี่พี่น้องที่จริงยายลินก็เก็บสะสมไว้เรื่อยๆนั่นล่ะค่ะ สบจังหวะ ก็จังค่อยได้นำออกมาเนาะค่ะเนาะไตร่ตรองดีแล้วก็จังค่อยได้นำออกมาเฮ็ดในสิ่งนั้นๆที่เฮาอยากสิเฮ็ดเนาะค่ะเนาะค่ะเฮ็ดแล้วเฮาบ่มีการเบียดเบียนตัวเองมันก็เป็นความสุขนะคะเนาะถ้าเฮ็ดอีหยังแล้วมันเป็นการเบียดเบียนตัวเองทั้งกายและจิตใจทั้งกำลังทรัพย์ในกระเป๋าของเฮานี่ก็บ่ดีเนาะค่ะเนาะนี่คือ ตัวตนของยายลินนะคะยายลินบ่แม่นคนรวยพอที่สิไปเฮ็ดบุญหม่องหั้นหม่องนี้ เอิกกระเลิกเวิกว่ายทำเท่าที่มีโอกาสหรือจังหวะหรือศรัทธาที่เรามีเนาะค่ะเนาะดังนั้นแล้วเงิน YouTube ก้อนนี้ยายลินก็เลยดึงออกมา เป็นเจ้าภาพโลงศพ16โลงนะคะ เจ้าภาพร่วมกันนะคะบ่แม่นเงินของยายลินผู้เดียวบ่แม่นเงินของผู้ใดผู้หนึ่งค่ะ16โลงใบ โลงศพ16ใบนี่ เอาไปใส่แน่เนาะค่ะเนาะยายลินก็สิมาเว้าให้ฟัง ซึ่ง โลงศพ16ใบนี่ พร้อมทั้งน้ำดื่มนะคะแล้วก็หลอดไฟ ซึ่งลูกสาวของยายลินน้องพิมพ์เพิ่นก็ปรารถนา เฮ็ดบุญนำแม่พี่น้องจากเงินน้ำพักน้ำแรงของเพิ่นเนาะค่ะเนาะอยากซื้อหลอดไฟเข้าถวายวัดแล้วก็ร่วมเป็นเจ้าภาพ ถวายโลงศพให้แก่วัดที่จังหวัดสุพรรณบุรีใน งานเข้าพรรษาปีนี้นะคะเร็วๆนี่แหละค่ะพี่น้องคะค่ะ นอกเหนือจากโลงศพ16ใบแล้ว เราได้ทำสิ่งใดบ้างจากเงิน YouTube จากใครบ้างเดี๋ยวยายลินมาบอกให้ฟังเด้อค่ะเด้อแต่ว่ายายลินขอแจกแจงรายละเอียดหมองนี้ให้พี่ให้น้องได้ฟังไปนำกันเนาะค่ะเนาะว่าเงินยอดเงินบ่หลวงบ่หลายของเฮานี่เอาไปต่อบุญต่อยอดนำกันหม่องใดแน่เฮ็ดอีหยังแน่นอกเหนือจากโลงศพ16ใบ ก็จะมีน้ำดื่ม แล้วก็ เติมน้ำมันรถให้ จิตอาสารถ4คันนะคะที่บรรทุกโลงศพจากกรุงเทพไปสู่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญที่สุดนะคะซึ่ง คนที่ทำงานจิตอาสาตรงจุดนี้เขาเป็นพนักงาน ของหน่วยกู้ภัยนะคะเยลินสิบ่เอ่ยว่าหน่วยกู้ภัย ชื่อว่าอีหยังที่ดังๆในกรุงเทพนี่แหละค่ะซึ่งเพิ่นสละเวลาส่วนตัวในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นี้ ได้ทำในจุดนี้นะคะหลายคนที่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็ควักทรัพย์สินส่วนตัวซื้อกินซื้ออยากซึ่งเพิ่นพอเฮ็ดได้เนาะค่ะเนาะแต่ในครั้งนี้ยายลินและพวกพรรคพวกทั้งฝั่งประเทศอังกฤษแล้วก็ ฝั่งสวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะเนาะก็เลยขออนุญาตเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารเช้าและอาหารกลางวันแก่ จิตอาสาทุกท่านที่ขนโลงศพทั้ง16ใบนี้ ไปจำแนกแจกจ่ายถวายให้แด่วัดใดบ้าง 4วัดนะคะ4วัดที่จังหวัดสุพรรณบุรีก็มีวัดตอกสะเดาวัดบึงหล่มวัดนางาม แล้วก็วัดอีหยังอีกวัดหนึ่งยายลินก็ลืม <laughs> จดไว้อยู่เด้แต่ว่ายายลินลืมพี่น้องคะวัดนางาม ในจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ4วัดนี้จะได้โลงศพ วัดละ4ใบพร้อมทั้งน้ำดื่มและหลอดไฟนะคะ แล้วก็ ให้พี่ให้น้องร่วมอนุโมทนาบุญสาธุไปนำกันในการทำบุญทำสิ่งดีๆในครั้งนี้ในวันเข้าพรรษาเนาะค่ะเนาะบุญเข้าพรรษาทำสิ่งดีๆไปนำกันส่วน แม่ครัวที่อยู่ทางจังหวัดสุพรรณบุรีก็เป็นญาติพี่น้องของน้องเล็กน้องเล็กนี่ถ้า FC ทุกท่านติดตามยายลินมา ทุกท่านสิรู้ดีว่าน้องเล็กคือผู้ใดนะคะ <laughs> ผู้หญิงเว้าจ่อยๆที่นอนกิ่งเกียกป้าบ่พริกยายลินทุกปีนั่นล่ะพี่น้องบ้านน้องเล็กเพิ่นอยู่สุพรรณค่ะซึ่งแม่เพิ่นแล้วก็น้องชายเพิ่นที่ทำงานอยู่หน่วยกู้ภัยนี่ ได้นำสิ่งนี้ไปแล้วทั้งคณะ ฝั่งอังกฤษทั้งฝั่งยายลินกับฝั่งสวิตเซอร์แลนด์นี่ก็ได้มีโอกาส ออกเงินบุญซอยกัน มาเฮ็ดตรงจุดนี้นะคะค่ะ ขอบคุณแม่ครัวที่อยู่ปลายทางเด้อค่ะเด้อที่เป็นธุระปะปังซื้ออาหารซื้อกับข้าวมาเฮ็ดต้อนรับ ผู้ขนโลงศพทั้ง16ใบคณะนี่ รถ4คันนี่นะคะเพราะว่าต้องออกจากกรุงเทพตั้งแต่เช้าก็ต้องไปกินข้าวเช้าอยู่พุ่นกินข้าวเช้าอยู่สุพรรณบุรีแล้วก็ถึงสิได้มีการนำโลงศพทั้ง16ใบนี่ไปแจกจ่ายให้วัดทั้ง4วัดนะคะดังนั้นแล้วยายลินและคณะผู้ใจบุญทุกคนที่ได้ร่วมปัจจัยมานี่ก็เลยขออาสาเลี้ยงอาหารเช้าแล้วก็อาหารกลางวันพร้อมทั้งน้ำดื่มให้จิตอาสาหน่วยกู้ภัยนี้ได้อิ่มท้องอิ่มทั้งกายอิ่มทั้งใจอิ่มทั้งท้องนะคะรวมทั้งเติมน้ำมันรถให้ด้วยทุกคันค่ะพี่น้องคือซอยเพิ่นซอยกันบ่ได้เติมให้ทั้งหมดนะคะคือเงินที่ได้มานี้ก็ได้เติมแบ่งเติมน้ำมันรถให้คันละ500บาท4คันก็ 2,000 บาทเนาะค่ะเนาะดังนั้นแล้วปัจจัยทุกบาทที่ท่านได้ ร่วมบุญกับยายลินมานั้น ก็เงิน YouTube นี่แหละที่เป็นฐานเนาะค่ะเนาะยายลินใส่เงินเดือนจาก YouTube ที่สะสมไว้มาเป็นฐานเฮ็ดบุญหมองหันหมองนี้ เงินงวดนี้รวมได้ 14,262 บาทนะคะที่เอาไปร่วมแจม จ่ายค่าโลงศพเฮ็ดบุญต่างๆนี่ร่วมกันกับพี่ๆน้องๆจิตอาสา ทางเมืองไทยนะคะถ้าบ่มี จุดนี้ก็บ่ได้เฮ็ดร่วมกันเนาะค่ะเนาะที่มาที่ไปเป็นหยังคือสิได้มาเฮ็ดกะทันหันขนาดนี้พี่น้องคะคาดที่สิได้เฮ็ดบุญแห่งศรัทธามันเกิดเนาะค่ะเนาะยายลินก็มาได้ติดต่อกับน้องชายของน้องเล็กนี่ว่าไปจังใดมาจังใดโลงเย็นเอ้ยโลงศพนี่เอาไปจังใดเอาไปใส่แน่ก็เกิดการถามไถ่เกิดขึ้นในช่วงที่ยายลินสอบถามน้องคนเนี่ยน้องนึงเนี่ยผู้เฮ็ดงานกู้ภัยที่ยายลินเคยพาเพื่อนๆแล้วก็เอาเงินที่ได้จาก YouTube นี่ล่ะไปซื้อไซเลนให้รถกู้ภัยน่ะกับผ้าดิบห่อศพน่ะพี่น้องจำได้อยู่แม่นบ่เด็กคนเดียวกันนี่ล่ะค่ะเลยว่าให้ฟังว่าพวกผมสิขนลงไป16ใบเด้พี่ว่าสั่นว่า ซอยกันนู่นนี่นั่นยายลินกับขนคิงลุกพี่น้องขนคิงลุกหยาบหยาบยายลินก็เลยรู้ว่าโอเคเดี๋ยวพี่จัดการส่วนนี้ให้เด้อได้เท่าใดพี่ก็บ่รู้เพราะว่าพี่บอกบุญกับท่านหันทาง Facebook ได้หน่อยได้หลายก็เอามาซอยกันออกซอยกันเฮ็ดบุญเกาะไปน้ำกันเป็นสะพานบุญไปน้ำกันแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณสะพานบุญทุกๆท่าน ตั้งฝั่งเมืองไทยก็ดีฟังจากสวิตเซอร์แลนด์ก็ดีแล้วก็กราบขอบพระคุณ FC ที่น่ารักท่านหนึ่งนะคะที่อยู่สวิตเซอร์แลนด์ท่านผู้นี้ได้ ฝากเงิน 50 ปอนด์ไว้กับยายลิน นานแล้วว่าฝากยายลินทำบุญ ไม่ว่าจะทำบุญอะไรพี่ขอร่วมทำด้วย ลาวกับสามีลาวก็เลยโอนมาสมทบอีก 2,000 บาทนะคะ เนื่องในงานวันเกิดของเราทั้งสองคน เพราะว่าเรากับสามีเราเกิดพร้อมกันนะคะ ผู้ที่ออกบุญมานำกันในครั้งนี้ ยายลินก็ขอให้พี่และสามีมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เป็นคู่ฮักที่ดูแลซึ่งกันและกันไปจนไม้เฒ่ายอดทองกระบองยอดเพชร ขอให้มีความสุขความสมหวังในชีวิตบั้นปลายในวัยเกษียณด้วยกันทั้งคู่นะคะ แล้วก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่เมตตายายลินไว้อกไว้ใจยายลินในการทำบุญต่างๆ แล้วก็มีโอกาสได้มาร่วมบุญกันในครั้งนี้ ยายลินขออนุโมทนาสาธุกับ FC ที่รักทุกๆ ท่าน ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งช่องยายลินอินดี้ มีส่วนได้ร่วมทำบุญในทุกๆ อย่างที่ยายลินเฮ็ด ก็ขออนุโมทนาสาธุ แล้วก็ขออวยพรให้พี่ๆ เพื่อนๆ FC ทุกท่านที่รับชมรับฟังอยู่ ณ ตอนนี้ หรือที่ผ่านมาก็ดี หากท่านมีทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์ หากท่านมีสุขก็ขอให้สุขยิ่งๆ ขึ้นไป เฮ็ดแนวใดก็อย่าได้อดได้อยาก อย่าได้ขาดได้เขิน เฮ็ดบ่สมพอได้ก็ให้ได้ เฮ็ดบ่สมพอมีก็ให้เจ้ามี ขอให้มีอยู่มีกินไปในภพหน้าชาติหน้าตลอดไป ขอให้บุญนี้เป็นอริยทรัพย์ภายใน ติดตัวของท่านของเราตลอดไปทุกภพทุกชาติ ได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อ ยายลินก็มีข่าวมาแจ้งหลายนาทีเติบพี่น้องจ๋า ถึงสิ่งดีๆ ว่าเงินยูทูบก้อนนี้ เอาไปทำอะไร ก็เอาไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานแหน่ ถ้ามันได้หลวงได้หลาย ยายลินก็สิเอามาเลี้ยงชีพเจ้าของนำ แบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้สิงสาราสัตว์ หมาจรจัด แมวจรจัด ในทุกๆ ครั้งที่ยายลินได้เงินจากช่องยูทูบนะคะ ยายลินบ่แม่นนางฟ้า บ่ได้มาเว้าให้ผู้ใดมองว่ายายลินเป็นคนดีนะคะ ยายลินเป็นคนเฒ่าๆ วัดก็เข้า เหล้าก็กินเหมือนคนอื่นทั่วไป แต่ยายลินแยกแยะการใช้ชีวิตค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ขออนุญาตบาดคำจบไปอีกแล้วพี่น้อง ขอให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย